โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับผม วันนี้เนี่ยตามที่ผมได้สัญญาไว้นะครับว่าผมจะมาทำการแนะนำวิธีการเปิดสร้างรายได้จาก Facebook ส่วนตัวของเรานะครับว่ามันจะเปิดสร้างรายได้ยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะครับ เออโอเค เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูก่อนนะครับว่า Facebook ส่วนตัวของผมเนี่ยมันเปิดสร้างรายได้แล้วเนี่ยมันได้เงินจริงไหมนะครับ เอาให้ดูแบบไม่มีกั๊กเลยนะทุกคนโอเคนะครับ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้า Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ เราก็กดเข้ามาที่ตรงดูเครื่องมือนะอ่าตรงนี้เนี่ยผมทำการเปิดโหมดมืออาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูว่ามันสร้างรายได้จากคลิปสั้นแล้วมันได้เงินจริงๆนะครับ โอเค กดเข้ามาที่เครื่องมือนะ อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเข้ามาในส่วนของตรงหลังบ้านของเราแล้วนะครับ เราจะเจอข้อมูลทุกอย่างนะครับผมที่เราเอ่อจะรู้นะครับ อย่างเช่น การเข้าถึงโพสต์นะครับ การมีส่วนร่วมของโพสต์นะครับ หรือว่าผู้ติดตามใหม่ๆที่เราได้มานะครับ แล้วก็ข้อมูลคลิปที่เราลงไปนะครับเขาก็จะมีบอกไว้หมดนะครับว่าจำนวนการเข้าถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ มาดูตรงที่ยอดเงินที่ได้รับนะครับ เราจะได้รู้ว่าเอ้ยคลิปสั้นเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเข้ามาตรงหน้านี้นะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อมูลการชำระเงินนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยได้รับเงินจาก Facebook มาก่อนเลยนะ มันจะไม่มีเตือนเข้ามาตรงนี้นะครับผมของผมก็เหมือนกันเพราะว่าเฟซส่วนตัวของผมเนี่ยผมยังไม่เคยได้รับรายได้จากทางเอ่อ Facebook มาก่อน เนื่องจากผมเพิ่งจะเปิดสร้างรายได้มาแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ เดือนเดียวนะ แล้วก็สร้างรายได้เฉพาะคลิปสั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ภาพรวมนะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของข้อมูลภาพรวมนะครับที่รายได้ที่มันสามารถทำได้นะครับณตอนนี้อ่ะผมทำมานะครับทั้งหมดหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็จะได้รายได้รวมทั้งหมดประมาณนี้นะ อันนี้เป็นรายได้จากคลิปสั้นนะครับ ดูจำนวนเงินนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ผมก็ไม่ใช่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะ อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปด ยู เอส หนึ่ง ยู เอส เนี่ยก็น่าจะสักประมาณ สามสิบสาม บาทนะครับ ก็ลองเอา สามสิบสาม บาทไปคูณกับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดูนะครับ อันนี้เนี่ยบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้จะมาโชว์อะไรนะครับ แต่ว่าอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นะครับ คนที่ต้องการอยากจะมีรายได้เสริมนะ อยากจะมีรายได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ลองมาทำในส่วนของคลิปสั้นกันดู บอกเลยว่านะตอนนี้ Facebook เนี่ยกำลังดันในส่วนของคลิปสั้นมากๆนะครับ ดังนั้นใครที่อยากทำใครที่มีเวลาก็รีบทำซะ รีบโกยก่อนที่มันจะปรับเปลี่ยนกฎใหม่นะครับอ่าอันนี้มันทำได้ง่ายกฎมันยังมีไม่เยอะก็รีบทำ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณขยันนะครับ ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ผมบอกเลยว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนเนี่ยเริ่มจากศูนย์หมดนะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะอดทนมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ ใครจะสู้มากกว่ากันนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของวิธีการเปิดสร้างรายได้ดีกว่านะครับพูดมาเยอะเกินไปแล้วนะครับมาเดี๋ยวไปดูเลยสำหรับการเปิดสร้างรายได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่หน้า Facebook ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Facebook ที่ผมเอ่อเปิดขึ้นมาใหม่นะครับอ่ะยังไม่ได้เปิดในส่วนของโหมดมืออาชีพมาก่อนนะก็เดี๋ยวจะไปเริ่มพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เมื่อเราเข้ามาในส่วนของตัวหน้า Facebook ของเราแล้วนะครับให้เราเข้ามาที่ตรงขีดสามขีดตรงนี้ที่มันเป็นจุดไข่ปลาเห็นป่ะอ่ะก็กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะมันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนดูด้านล่างตรงนี้ครับนี่เห็นไหมมันจะมีเขียนว่าเปิดโหมดมืออาชีพนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดเปิดได้เลยนะอ่ะมาครับกดเปิดนี่แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับโหมดมืออาชีพนะเขาก็จะมีเขียนบอกไว้นะครับว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้จากเนื้อหาของเรานะครับที่เราลงไปนะแล้วก็จะสามารถดูข้อมูลเชิงลึกต่างๆได้นะครับรวมถึงมีผู้ติดตามที่มากขึ้นด้วยนะครับปกติแล้วถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันจะมีผู้ติดตามได้ไม่เกิน ห้าพัน คนใช่ปะแต่เนี้ยนะครับมันจะมากกว่านั้นนะครับผมก็อ่ะโอเคเดี๋ยวกดเปิดเลยละกันจัดไปครับหลังจากที่เรากดเปิดแล้วนะครับมันก็จะมีแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเพิ่มในส่วนของพวกรูปภาพหน้าปกหรือว่าคำอธิบายต่างๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากจะเพิ่มนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดออกมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วมาดูหน้าโปรไฟล์ของเราใหม่นะครับนะตรงนี้เนี่ยหน้าโปรไฟล์ของเรามันจะเปลี่ยนไปเว้ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีคำว่าดูแดชบอร์ดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับตรงโปรไฟล์เนี่ยมันจะเขียนว่า Creator Digital นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ให้เรากดเข้ามาดูที่ตรงแดชบอร์ดตรงนี้นะครับดูแดชบอร์ดนะก็กดเข้าไปเลยครับผม นี่ตรงแดชบอร์ดตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีให้เรามาดูเลยว่าการมีส่วนร่วมการเข้าถึงมันเท่าไหร่นะครับเวลาที่เราลงคลิปไปแล้วก็จำนวนผู้ติดตามที่เราได้มาในแต่ละวันเนี่ยมันได้มาเท่าไหร่นะครับซึ่งจำนวนพวกนี้มันจะนับตั้งแต่ยี่สิบแปดวันก่อนหน้านะครับผมประมาณนี้นะอ่ะโอเคแล้วก็ทีนี้เลื่อนลงมานิดนึงครับตรงนี้มันจะมีคำว่าการเปิดสร้างรายได้เห็นไหมครับอ่ะแล้วก็กดติ๊กเข้ามาดูนะ นี่ครับผมอ่าพอเรากดติ๊กเข้ามาดูเนี่ยมันก็จะมีบอกเลยนะครับว่าการสร้างรายได้ของเราในส่วนของ Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับอันดับแรกเลยนะก็คือการเปิดสร้างรายได้จากดาวนะครับผมอ่ะลองกดติ๊กเข้ามาดูครับอ่าการเปิดสร้างรายได้จากดาวเนี่ยเราจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถเปิดได้ก็คือ Facebook ส่วนตัวของคุณนะครับจะต้องมีผู้ติดตามไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนในระยะเวลา หกสิบ วันนะครับผมแอบอันนี้ก็ถ้าทำได้นะครับคุณก็จะสามารถเปิดในส่วนของดาวได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดมันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีให้เรามาตั้งค่าในส่วนของการ ใส่พวกบัญชงบัญชีอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีการเปิดสร้างรายได้จากโฆษณาใน stream นะครับตัวโฆษณาใน stream เนี่ยหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้จากคลิปยาวที่คุณเอาลงไปใน Facebook ส่วนตัวของคุณได้นะครับอ่ะแล้วทีนี้คลิปสั้นคลิป Reel อยู่ไหนล่ะอ่าต้องบอกเลยนะครับว่าคลิป Reel เนี่ยมันจะเป็นการชวนมาจาก Facebook โดยตรงนะครับคุณจะไม่สามารถมาดูจากตรงนี้ได้นะอ่า Facebook จะชวนคุณก็ต่อเมื่อคุณทำการลงคลิป Reel อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มียอดวิวที่โอเคนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยหลักเกณฑ์มันยังไม่ค่อยตายตัวมากนักนะครับบางคนก็บอกว่าอาจจะต้องมีการดูเนี่ยหนึ่งแสนวิวขึ้นไปในระยะเวลาสามสิบวันแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ถึงก็มีนะแต่ว่าลงแบบคลิปเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับอยู่ดีๆ Facebook ก็มาชวนเราก็มีเหมือนกันนะครับผมผู้ติดตามไม่เกี่ยวนะในส่วนของเอ่อตัว Facebook Reel นะครับถ้าเกิดว่ามันจะเปิดสร้างรายได้ดังนั้นเนี่ยก็รีบๆมาทำกันซะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดโทรศัพท์มาให้ดูหลังบ้านนะครับว่าถ้าเกิดมันสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะบอกว่าเครื่องมือของคุณนะครับที่คุณเปิดสร้างรายได้ได้ก็จะมีดาวนะครับมีโฆษณาในคลิป Reel แล้วก็มีโฆษณาใน stream นะครับอันนี้จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะอ่าส่วนที่มันยังเปิดไม่ได้ก็จะมีโปรแกรมสมาชิกนะครับตัวโปรแกรมสมาชิกเนี่ยณตอนนี้เท่าที่ผมรู้ก็คือเฟซส่วนตัวเนี่ยมันจะยังเปิดไม่ได้นะครับมันจะเปิดได้เฉพาะในเพจแต่ว่ามันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ที่มันเยอะหน่อยนะครับโปรแกรมสมาชิกนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรามาดูที่โฆษณาใน stream ก่อนนะครับตัวโฆษณาใน stream เนี่ยก็คือเอ่อจะต้องมีผู้ติดตามไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะครับแล้วก็มีการรับชมนะครับตัววิดีโอเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกหมื่น นาทีนะครับมันจะยากกว่าคลิป Reel มากๆนะตัวคลิป Reel เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันยังไม่มีกฎอะไรตายตัวนะครับผู้ติดตามไม่เกี่ยวนะขึ้นอยู่กับว่าคุณลงคลิปอย่างสม่ำเสมอแค่ไหนแล้วก็ยอดการดูเนี่ยมันโอเคไหมนะครับบางคนบอกว่าต้อง หนึ่งแสน วิวภายใน สามสิบ วันแต่บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเขาสามารถเปิดได้ก่อนหน้านั้นก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะชวนเราเมื่อไหร่เรามีหน้าที่แค่ทำการลงคลิปนะครับให้สม่ำเสมอให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็พอแล้วนะครับผมโอเคครับก็เนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมจะเอามาฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับหรือว่าไม่ครบถ้วนตรงไหนยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีมาเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาบอกได้เลยคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมโอเคก็ก่อนจากกันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมรู้อะไรดีๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับทริคอะไรต่างๆผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมไปก่อนแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ